العالمين ونستعينه ونستغفره اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد شفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ในลำดับถัดไปก็จะเป็นขั้นตอนการ กล่าวคำอัลกอฮ์นิกะห์ ซึ่ง เราก็ควรที่จะรู้ถึงฮุกมของการนิกะห์ ซึ่งประกอบไปด้วย5ประการ ประการที่1ก็คือมีฝ่ายชายเป็นเจ้าบ่าวนะครับนี้ก็คือคุณอิมรอน ประการที่2คือมีฝ่ายหญิงก็คือเจ้าสาววันนี้ก็คือนางสาวนัจวา และประการที่3คือวะลีผู้ปกครองของ ฝ่ายหญิงซึ่งก็คือคุณบุคอรี ก็ได้มอบหมายให้กับผมอีหม่ามอับดุลเลาะห์ matsen ทำหน้าที่นิกะห์แทนกับท่าน และอีกประการนึงคือประการที่4คือมี ญาติของน้องนะครับมีคำเสนอและคำตอบรับซึ่งวันนี้อิมรอนก็ใช้ภาษาไทย และสุดท้ายประการที่5ก็
ก็ไม่ต้องห่วงเอาไม้มาให้
พยานนะครับวันนี้พยานที่แต่งตั้งก็คือมีครูอารีฟีนครูอิสมา ท่าน แล้วก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ริดวานยะลานะครับอาจารย์ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับที่นั่งอยู่ด้วย ท่านหลานด้วย ก็ ถือว่าเป็นบารักะนะครับ ที่ ช่วยให้เรารู้สึก เป็นการที่จะให้ทั้งคู่นั้นได้ความรักยาวนาน ท่าน นี้ก็คือทั้งหมดนี้ก็จะร่วมตรงนี้ด้วย زوج على ما أمر الله تعالى بإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. وزوج على ما أمر الله تعالى بإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. وزوج على ما أمر الله تعالى بإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
ไม่ได้เอามาให้มันมีเนี่ย
ข้าพเจ้าทำการนิกะห์ให้ท่านในวันนี้เป็นการเป็นไปตามคำบังคับใช้ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับคือ เมื่อเสร็จสิ้นจากการนิกะห์แล้ว ขอให้ เธอทั้งคู่นั้นได้คงอยู่ร่วมกันด้วยดีตลอด พยายามยึดประคับประคองชีวิตรักกันให้ยาวนานที่สุด เพราะว่า หลังจากนี้ก็คือเป็นการเริ่มต้นชีวิตครอบครัวนะครับเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งบางครั้งบางทีคนสองคนมาจากต่างที่บางครั้ง ในสภาวะที่ต่างกันก็ อาจจะยังไม่เคยเห็นในบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่น่ารักก็ตาม ที่เรามีความ ก็ขอให้ซึ่งกันและกัน นะครับ และก็อบรมอีกครั้งเป็นสิ่งสำคัญนอกจากความรักที่เรามี นะครับที่จะทำให้ เรานั้นได้ พยายาม มอง เรื่องที่ดีนะครับเรื่องไหนที่ไม่ดีเราก็อย่า ไป แต่ก็ฟังแล้วก็ปรับปรุง ตัวเองเพื่อที่จะ ให้เป็นคนดีของกันและกันนะครับและอีกประเด็นหนึ่ง เราก็ซีให้ยัสซานีสมมุติว่า วันหนึ่งข้างหน้า อาจจะเกิดปัญหาอันใดซึ่งเราก็ไม่ทราบได้นะครับเพราะเราก็รักกับอัลลอฮ์ นะครับมันมีปัญหาที่ใหญ่หรือเกินกว่าที่จะร่วมทางกันได้ ก็ จะขอให้ เป็นก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้เราทุกคนนะครับมาร่วมกันตรงนี้ก็คือ สิ่งที่อยากเห็นที่สุดก็คือต้องการที่จะให้ทุกคนนั้นได้ ใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขนะครับจนกระทั่ง ตายจากกันไปข้าง ขอให้เราช่วยกันดุอานะครับสำหรับตรงนี้ คุณอิมรอน ข้าพเจ้านิกะห์ท่านกับนางสาวนัจวา ของนายกอรี ซึ่งได้มอบหมายข้าพเจ้าทำหน้าที่นิกะห์ด้วยมะฮัร125 บาท
ข้าพเจ้ารับนิกะห์นางสาวนัจวา ด้วยมะฮัร100,000
โอเคไหม โอเคนะ
ต้องถามพยานฉันไม่ได้เป็น
وجه ما بين.